การศึกษาดูงานของหลักสูตร แอล ทู จี อีกเมืองหนึ่งก็คือชื่อว่าเมืองนิชิโตเกียวนะคะเมืองนี้อีกเช่นกันเป็นเมืองที่อยู่ใกล้นครโตเกียวมาก แล้วก็เป็นเมืองที่อยู่อาศัย หมายความว่าประชาชนเนี่ยมักจะอยู่อาศัยในนิชิโตเกียว แล้วก็นั่งรถไฟเข้าไปทำงานใน นครโตเกียว ฉะนั้นเนี่ยเมืองนิชิโตเกียวเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็นเมืองใหม่นะคะแล้วก็เป็นเมืองที่มีคนต่างชาติ แล้วก็มีเมืองที่มีวัฒนธรรมที่หลากหลายมาก ซึ่งก็จะมีความน่าสนใจในการบริหาร การไปดูงานที่เมืองนี้เนี่ย เราได้มีโอกาสเข้าไปที่สำนักงานนะคะแล้วสำนักงานเนี่ยเราก็มีโอกาสได้เข้าไปในห้องประชุม แล้วก็ได้พบกับท่านนายกเทศมนตรี ท่านนายกเทศมนตรีเนี่ย เป็นผู้ที่น่าสนใจอย่างอย่างมากเลย เพราะโดยพื้นฐานเนี่ยท่านเป็นหมอนะคะเป็นนายแพทย์ แล้วก็มาเปลี่ยนสายก็มาทำหน้าที่เป็นนักการเมืองนะคะก็ คณะของเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเพราะได้รับการต้อนรับจากทั้งท่านนายกเทศมนตรีและคณะผู้บริหาร แล้วก็ท่านนายกเทศมนตรีก็กล่าวต้อนรับเรานะคะเผอิญเมืองนี้ ได้เป็นมีความน่าสนใจสำหรับพวกเราหลายหลายอย่าง นอกจากจะเป็นเมืองใหม่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเมืองซึ่ง มาจากการควบรวมของเมืองเล็กสองเมืองด้วยนะคะซึ่งเขาก็คุยให้ฟังว่าเป็นเคสแรกๆนะคะของเมืองย่อยๆที่อยู่ติดกันในนครโตเกียวเนี่ยได้มาควบรวมกัน แล้วก็เป็นกรณีที่เมืองขนาดเท่าๆกันสองเมืองควบรวมนะคะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการควบรวมนี้สำเร็จได้เนี่ยก็คือมาจากแรงจูงใจที่รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยให้กับเมืองด้วยนะคะประกอบกับประชาชนก็เรียกร้องในเรื่องของอยากให้มีการควบรวมเพราะบริการสาธารณะก็ดีขึ้น หลังจากที่ฟังบรรยายที่เทศบาลหรือสำนักงานแล้วเนี่ยเราก็มีโอกาสไปดูศูนย์ จัดการขยะรีไซเคิลนะคะของนิชิโตเกียว แต่พอเราไปถึงเนี่ยเราจะเห็นบรรยากาศหน้าศูนย์เนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างที่เขาบอกเขาจะทำเมืองให้น่าอยู่ มันจะมีทางจักรยานด้วยนะคะแล้วทางจักรยานเนี่ยก็ทำไว้จนแบบน่าเดิน คือทางทำทางเดินทำทางจักรยานนะคะ คือทำเมืองให้มันรองรับกับวิถีชีวิตสมัยใหม่ เมื่อเราเข้าไปในศูนย์เกี่ยวกับเรื่องของรีไซเคิลเนี่ยนอกจากว่าเขาจะให้ข้อมูลเราแล้วเนี่ยเขายังบอกอีกว่าวิธีแคมเปญให้คนเห็นความสำคัญเกี่ยวเรื่องของรีไซเคิลก็คือเขาจะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องของการประหยัดทรัพยากร มีโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่ใช้ได้จริงเลย หลังจากรีไซเคิลแล้วเนี่ยเราก็มีโอกาสไปดูเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิรูปการบริหาร ที่นิชิโตเกียวเนี่ยจะใช้ในเรื่องของการให้ภาคเอกชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดบริการ เรามีโอกาสไปดูยิม นะคะโรงยิมซึ่งจัดบริการเกี่ยวกับเรื่องของสนามกีฬาสระว่ายน้ำที่วิ่งจ็อกกิ้งต่างๆเนี่ยนะคะเขาก็ให้เอกชนเนี่ย มาประมูลเพื่อจะเป็นจัดบริการแต่ถ้าเป็นในวงเล็บภาษาอังกฤษที่เรารู้จักเนี่ยก็คือเป็น management contract ก็คือ ศูนย์หรือกีฬาเนี่ยจะเป็นของเทศบาล แต่การบริหารภายในเนี่ยนะคะการจัด คลาส ยิมนะคะการจัดอุปกรณ์การจัดครูต่างๆเนี่ยจะเป็นของเอกชนนะคะแล้วประชาชนเนี่ยเวลาจะเข้ามาใช้บริการเนี่ยก็ต้องเสียค่าบริการด้วยซึ่งก็จะมีระบบตู้นะคะแล้วคุณจะใช้บริการวิ่งสองชั่วโมงคุณก็ไปกดว่าคุณจะใช้บริการอะไรฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ ประชาชนเนี่ยสามารถจะเข้าถึงบริการได้นะนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีโอกาสได้ไปดู คล้ายๆสถานที่จัดประชุมคอนเสิร์ตนะคะของเมืองนิชิโตเกียวนะคะ สถานที่ก็เป็นของเทศบาลแต่ก็เปิดให้เอกชนซึ่งมีความเป็นมืออาชีพในเรื่องของการจัดคอนเสิร์ตเนี่ยนะคะจัดประชุมต่างๆเนี่ยมาบริหารแทนนะคะแล้วก็เก็บ ค่าบริการซึ่ง เท่าที่ติดตามฟังเนี่ยก็ได้รับความนิยมมากเพราะว่าบริการดีนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของทั้งการให้ประชาชนได้รับบริการที่หลากหลายกับเป็นเรื่องของการที่สามารถจะทำให้ ท้องถิ่นเนี่ยใช้เงินงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
วันนี้คณะได้มาดูงานที่นิชิโตเกียวนะครับซึ่งผมคิดว่ามีอยู่ สองสาม ประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่หนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของการควบรวมสิ่งหนึ่งที่เป็นประเด็นที่ผมคิดว่า ทางส่วนกลางของประเทศไทยควรจะ มานั่งคิดก็คือทำยังไงที่เป็นสิ่งจูงใจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้มีโอกาสในการควบรวมนะครับซึ่งสิ่งที่ได้ก็คือประโยชน์ต่อประชาชน ในประเด็นที่สองนะครับก็จะเห็นว่าในแต่ละเมืองเนี่ยเขาก็ได้มีการคิดในเรื่องอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของประจำเมืองแม้กระทั่งขนมก็ยังมีขนมประจำเมืองนะครับมีโลโก้แล้วก็มีสิ่งที่เขาแสดงออกถึงความเป็นเมืองของเขา ในประเด็นที่สามก็คือในเรื่องของการบริการสาธารณะ สิ่งที่เห็นก็คือทุกอย่างเนี่ยนะครับเขาก็เพื่อเป็นการลดภาระในเรื่องของการบริหารบุคลากร ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ภาคเอกชนมาทำงานแล้วก็เป็นสิ่งที่เรียกว่า เมื่อเป็นส่วนที่เพิ่มจากในข้อกำหนดก็จะเป็นเรื่องของการแบ่งสรรกำไรกันหรือเรียกว่า profit sharing เพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยการที่ได้มาดูงานนิชิโตเกียวก็คงจะมีสามประเด็นที่ แบบที่กล่าวไว้สักครู่ครับ
นี้นะคะก็ เป็นหลักสูตรที่อย่างที่บอกแล้วมีนวัตกรรมมีความตั้งใจ นะคะแล้วก็ได้รับความสำเร็จมากเลยในรุ่นที่หนึ่งค่ะ